โบเผยนิสัยแท้จริงก๊อต จิรายุ บอกเลิกกันนับไม่ถ้วน โบเบญจวรรณเผยนิสัยแท้จริงก๊อต จิรายุสำหรับคู่รักดาราสาว โบเบญจวรรณกับพระเอกหนุ่ม เจ้าของฉายาสามีแห่งชาติอย่างก๊อต จิรายุ ที่คบหาดูใจกันยาวนาน เก้า ปี และเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กองเชียร์ลุ้นข่าวดี ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาวโบได้ย้อนภาพสุดสวีท คู่แฟนหนุ่มก๊อต จิรายุ รวมโมเมนต์ความหวานแต่ละปี แต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ฉลองวันครบรอบความรัก สิบ ปีสุดหวาน แต่ก็ได้มีข่าวลือรักร้าวของก๊อต จิรายุ กับโบเบญจวรรณ หลังฝ่ายหญิงลบรูปเกลี้ยงไอจี ส่วนฝ่ายชายเองก็ประกาศบอกลาโซเชียล ก่อนหน้านี้ทางสาวโบได้ออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตในตอนนั้น คบหาดูใจกันมา ตอนนั้น แปด ปีผ่านรายการแฉ ซึ่งทางพิธีกรมดดำคชาภา ได้ถามคำถามว่าเป็นคู่ที่โชว์ความหวานผ่าน ไอจี บ่อยมาก เคยทะเลาะกันบ้างไหม สาวโบเผยว่า หูย จะบอกเลยว่า ห้า ปีแรกคือแบบขึ้นขึ้นลงลง มันเหมือนแบบใช้เวลาจูนปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างยากมาก ใช้เวลานานมาก ในเมื่อเขาไม่เปลี่ยน ทำไมเราต้องเปลี่ยน มันเหมือนปะทะกันตลอดเวลา คือเขาเป็นไฟอะได้ เราเป็นน้ำมันให้ ก็คือเต็มที่เหมือนกัน ต่างก็รู้สึกว่าเราก็เก่ง เขาก็เก่ง ต่างคนต่างมีอีโก้ จนกระทั่งได้นั่งสมาธิกันจริงๆจังๆ นี่คือจุดเปลี่ยนสำหรับโบ